สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ตามชื่อคลิปครับ ผมจะมารีวิวชีวิตการเงินของผมเองครับ ตลอด 6 เดือนที่ผ่านมาเนาะ ตั้งแต่ต้นปีนะที่เราตั้งใจวางแผนว่าเราจะจัดการการเงินแบบนี้นะ ตอนนี้ก็ผ่านมา 6 เดือนแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 30 นะสิ้นเดือนมิถุนาพอดีเนาะ คลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะลงทันนะน่าจะอัดไม่นาน ก็บันทึกเป็นไดอารี่ไว้เลยนะสำหรับเพื่อนๆที่ สนใจว่าถ้าเราลองทำแล้วนะมันจะเป็นยังไงเนาะ ตลอด 6 เดือนที่ผ่านมาครับผมจัดการการเงินของผมแบบนี้นะเดี๋ยว ขอเปิด Excel แป๊บนึงนะผมจัดไปลงทุนในกบข.นะ 10% ของรายได้เนาะก็ รายได้ผมมัน 10,000 กว่าบาทนะ 10% ก็ประมาณ 1,250 กว่าบาทเนาะอันนี้คือเป็นฐานเงินเดือนนะไม่รวมกับเงิน เขาเรียกว่า ค่าครองชีพนะเพิ่มเติมเนาะซึ่งอันนั้นก็จะเป็นส่วนเกินที่ทางหน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยเขาคิดมาให้นะครับเพื่อที่จะให้กำลังพลนั้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเนาะแต่ว่าฐานเงินเดือนของผมมันจะอยู่ที่ 10,000 นิดๆนะครับ อ่ะตรงนี้เราก็หักออมไป 10% นะจากเดิมที่กบข.เขาหักผมไป 3% นะตามกฎหมายแล้วผมก็สมทบเพิ่มไปอีก 7% นะเป็น 10% เนาะ จากนั้นผมก็มีหักซื้อหุ้นสหกรณ์นะออมเป็นหุ้นสหกรณ์อีก เดือนละ500บาทนะฮะ ก็มีออมกับอทบฝากนะของทบเนาะเดือนละ500บาทนะของอทบเนี่ย ทางต้นสังกัดเนี่ยเขาก็หัก เงินเราไปเก็บไปออมให้นะฮะ จากบัญชีเรานะเดือนละ200บาทนะครับคนที่เป็นสมาชิกก็จะโดนหักนะฮะ สำหรับ ใน10เนาะ แล้วก็ เราก็ฝากสมทบเพิ่มไปอีกนะ300บาทนะก็ทุกเดือนก็จะหักเดือนละ500บาทนะจากนั้นผมก็มีการตัดเงินเก็บสำรองเพื่อฉุกเฉินนะเดือนละ 1,800 บาทเนาะอันนี้ผมมองถึง สภาพคล่องนะฮะด้วยความที่เงินสำรองเรายังน้อยเราก็เลยอยากจะเพิ่มนะ ตลอด6เดือนที่ผ่านมาผมก็มีการเก็บออมประมาณนี้นะฮะ 3-4 รายการนี้เนาะจากนั้นก็ไม่มีการออมอะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะ ทุกๆครั้งที่เรามีเงินเข้ามานะฮะไม่ว่าจะเป็นจาก งานที่เป็นลักษณะของงานฟรีแลนซ์เนาะ เราก็จะโยนเงินเนี่ยเข้าไปในบัญชีของเงินออมเพื่อฉุกเฉินนะครับ ส่วนกบข.หุ้นสหกรณ์แล้วก็อทบเนี่ยผมก็มีการเก็บ ตัดทุกเดือนจากเงินเดือนอยู่แล้วนะครับอันนั้นเราก็ปล่อยให้มันโตไป สิ่งที่มันเกิดขึ้นครับเมื่อระยะเวลาผ่านไป6เดือนที่ผ่านมาเนาะตั้งแต่ปีใหม่ที่เรา เริ่มตั้งเป้าเก็บออมเนี่ยนะ ผมก็ทำได้ตามเป้านะก็ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันตึงเครียดอะไรขนาดนั้นเพราะว่า เรามีแผนยืดหยุ่นพอสมควรนะแล้วก็วางแผนเก็บออมของเราไป คราวนี้พอ เข้าเดือนที่7นะ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นกรกฎาใช่ไหม อีก6เดือนก็จะสิ้นปีเนาะผมก็ มาจัดพอร์ตตรงนี้ใหม่นะด้วยความที่ว่า เราเริ่ม มีฐานที่แน่นพอสมควรแล้วนะเงินสำรองเราก็มีในระดับที่โอเค ต่อให้ไม่มีรายได้เข้ามาเราก็ยังอยู่ได้นะประมาณ 10-12 เดือนผมว่าก็ยังอยู่ได้นะด้วยทรัพย์สินที่มีนะฮะ ผมก็เลยมองว่าโอเคถ้างั้นเรา ไปเพิ่มกบข.เพิ่มเติม ส่วนเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยผมมองว่าโอเคประมาณนี้แหละโอเคแล้วนะฮะ และที่เหลือเนี่ยมันก็จัดลงไป ตามการลงทุนการออมปกตินะครับ คราวนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะตะกี้ก็เพิ่งตั้งตัดออมไปในระบบของกบขเนาะส่วนของสหกรณ์เนี่ยมันก็ สามารถปรับได้แหละแต่ผมไม่ปรับหรอกนะผมมองว่าประมาณนี้ นะ เดี๋ยวให้เรามีรายได้เพิ่มเติมกว่านี้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปออมเพิ่มเนาะแต่ว่าส่วนกบขเนี่ย ผมลองดันขึ้นไปที่ ออมสมัครใจนะ 27% ของเงินเดือนนะผมคิดว่า เราน่าจะทำได้นะเพราะว่าตลอด6เดือนที่ผ่านมาเราก็มีการแบ่งเก็บแบบออมอยู่นะครับ ส่วนเกินที่มันขาดไปนิดๆหน่อยๆผมมองว่าผมสามารถหาเติมได้นะครับ มันน่าจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะครับคราวนี้สิ่งที่เราต้องมองนะเมื่อ เราตั้งการเก็บการออมของเราไว้เรียบร้อยแล้วนะ ผมมองว่าการที่เรากำหนด ให้มันเป็นตัวเลขตายตัวเลยเนี่ย ผมมองว่ามันก็ สำคัญนะแต่ว่าบางช่วงบางจังหวะเนี่ยที่เรามองว่าตอนนี้มันรู้สึกว่า ไม่มีอะไรที่ ดีเหมือนเมื่อก่อนเลยนะรายได้ที่เคยได้เข้ามามันยังไม่ได้เข้ามาผมมองว่าเราค่อยมาปรับตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า พื้นฐานสำคัญนะฮะ จากการที่เรานั้น อ่านจากหนังสือเล่มนี้เนาะ ผมก็มองว่า1ใน10นะอันนี้ก็ยังเป็นมาตรฐาน แต่ว่าพอเราออม1ใน10ได้แล้วนะถ้าเรารู้สึกว่า เราสามารถออมได้เพิ่มกว่านี้นะเราก็อยากจะดันขึ้นไปเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองว่าการที่เรา เก็บออมจน เราไม่มีความสุขก็คงไม่ใช่เพราะผมเป็นคนที่ รู้สึกว่าถ้าไม่ได้เก็บไม่ได้ออมรู้สึกว่า มันไม่ค่อยดีกับชีวิตเท่าไหร่นะก็เลยติดนิสัยเนาะเหมือนถ้าไม่ได้ออมมันเหมือนรู้สึกมันทำอะไรไม่เสร็จสักอย่างนะ ก็เลยคิดว่าอันนี้ก็เป็นข้อเสียตัวเองอย่างหนึ่งอยู่ แต่ว่า ถ้ามองในมุมของ คนอื่นก็คงจะรู้สึกว่าโอ้ดีนะมีเงินเก็บเงินออมนะฮะ แล้วผมก็รู้สึกว่าการมีเงินเก็บเงินออมเนี่ยมันก็ รู้สึกว่ามีทางเลือกในชีวิตดีกว่านะครับผมก็เลยเลือกที่จะเก็บออมนะครับคราวนี้พอเราได้ศึกษานะฮะตลอดช่วงระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาผมก็ พยายามทำความเข้าใจนะฮะศึกษาเรื่องของ การลงทุน ผมมองว่า ในฐานะที่เราเป็นข้าราชการเนาะเรามีกบข.เราก็ใช้ประโยชน์จากกบข.นี่แหละนะในการที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง ส่วนการเก็บออมอย่างอื่นเราก็ค่อยๆทยอยสะสมไปไม่ต้องรีบ แต่ผมมองแล้วว่า ยังไงก็อยากจะสะสมเป็นหุ้นนี่แหละแล้วก็เลือกแผนที่มันเหมาะสมกับ วิถีชีวิตของเรานะแล้วเราก็ลงทุนกับเขาเนาะ อันนี้สำคัญที่สุดก็คือเราต้องศึกษาทำความเข้าใจก่อนนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะลงทุนกับสินทรัพย์อะไรก็แล้วแต่เนาะผมมองว่าการที่เรา ได้ศึกษาทำความเข้าใจแล้วก็ดูเคส หรือว่า อ่านหนังสือชี้ชวนนะครับ ดูซิว่า แผนที่เรากำลังจะนำเงินไปวางเนี่ยมันคืออะไรนะครับจากนั้นเราก็จะได้วางเงินอย่างไม่มีความกังวลนะที่มากจนเกินไปก็คือลงทุนแล้วสามารถนอนหลับได้นะครับไม่ต้องเครียดอะไรขนาดนั้นเนาะ อะไรที่มันจะเกิดมันก็ต้องเกิดเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ว่าหน้าที่ของเราคือ เราก็ต้องดูว่า สุดท้ายแล้ว เป้าหมายที่เราอยากได้มันคืออะไร ครับ สินทรัพย์ที่เราลงทุน มันพาเราไปได้ไหมนะมันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จะพา พอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยไปถึงจุดนั้นหรือเปล่า ถ้า มันไม่ใช่นะผลตอบแทนก็ไม่ได้ ความเสี่ยงก็ไม่ใช่นะระยะเวลาก็ มันไม่ได้สอดคล้องอะไรกันเลยนะอันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ มันไม่ถูก เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปลงทุนในสินทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ผมมองว่าการมีเงินเก็บเงินออมเพื่อฉุกเฉินนะเงินสำรองเพื่อฉุกเฉิน3 เดือน 6 เดือนของค่าใช้จ่ายนะสำหรับพนักงานประจำ หรือคนที่เป็นฟรีแลนซ์ก็อาจจะเป็น 9 ถึง 12 เดือนของค่าใช้จ่ายนะครับผมมองว่าอันนี้น่าจะเป็น ตัวที่เป็นพื้นฐาน เรายังเก็บเงินสำรองไม่ได้เลยนะหรือยังไม่มีการวางแผนเลยผมมองว่าการที่เรานำเงินทุกบาททุกสตางค์ไปลงทุนนั้น มองว่าอันนี้มันน่าจะเป็นการ บู๊เกินไปนะเสี่ยงเกินไปเนาะแต่ว่าเราสามารถทำได้ครับ สามารถเก็บเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินไปด้วยนะในขณะเดียวกันเราก็สามารถลงทุนไปด้วย ก็ค่อยๆสะสมไปนะฮะด้วยเงินเล็กๆน้อยๆที่เรามี นะฮะ พอเราทำได้ถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับเรามี กันชนให้กับตัวเองนะเรามีเงินสำรองให้กับตัวเองแล้ว ต่อไปการที่เราจะ นำเงินนะที่เราจะได้เข้ามานะที่มันเป็นกระแสเงินสดไม่ว่าจะ เป็นจากเงินเดือนนะเป็นจากค่าจ้าง ค่าแรงค่าลิขสิทธิ์สิทธิบัตรนะ ค่าเช่า เงินปันผล สิ่งเหล่านี้ที่เราได้มาเราก็สามารถนำไปลงทุนต่อยอดได้อีก เรารู้จัก ถ้ายังคิดอะไรไม่ออกก็อย่างที่พ่อหนุ่มแกบอกแกเตือนตลอดก็คือให้เก็บให้ออม ถ้าเราเก็บออมแล้วเดี๋ยวสมองมันก็จะคิดเองว่าเราจะต่อยอด เงินที่มีของเราอย่างไงนะครับหลังจากที่มัน เหลือไปจากเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินของเราแล้ว ผมมองว่า ตัวนี้แหละ น่าจะเป็นบทบาทสำคัญนะที่จะพาชีวิตของเราเนี่ยไปสู่ความมั่งคั่งได้ มันจะไม่ใช่การที่เรานำเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ เก็บออมอย่างเดียวแต่ว่ามันคือการกระจายนะไปยังสินทรัพย์ที่เรารู้จักและเข้าใจ แล้วเราก็จะได้สร้าง ความมั่งคั่งนะครับจากสินทรัพย์ที่เรารู้จักและเข้าใจมันเป็นอย่างดีนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือพอเราเก็บเราออมได้เนาะ เราก็จะมีความเชื่อว่า ถ้า หลักพันเราเก็บได้หลักหมื่นเราก็น่าจะเก็บได้นะพอหลักหมื่นเราเก็บได้หลักแสนเราก็เก็บได้นะครับพอเราเริ่มเก็บเงินหลักแสนได้นะครับ แล้วเราก็ สามารถนำเงินตัวนี้เนี่ยไปต่อยอดไปลงทุนต่อนะ มันก็ เก็บต่อไปทำงี้ต่อไปทำซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็น่าจะถึงหลักล้าน ผมมองว่ากำลังใจสำคัญเพราะฉะนั้น เราเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่แหละ แล้วก็ค่อยๆสร้างค่อยๆทำไป จากแรกเริ่มเดิมทีเราเก็บออมมาจาก 3% ของรายได้ของเราที่เรามีแล้วเราก็พัฒนาศักยภาพความรู้ความสามารถตัวเองจนสามารถเก็บออมได้ที่ 5% 7% ขึ้นมาเป็น 10 นะฮะ ถ้ากระเถิบไปที่ 12 15 หรืออาจจะเป็น 20% ก็สวยงาม ครับ ผมมองว่า ตัวนี้แหละน่าจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับก็ พื้นฐานก็มาจากการเก็บออมนี่แหละนะครับก่อนที่จะไปลงทุนอะไรร่ำรวยนะเอา เงินสำรองก่อนนะถ้าเรามีเงินสำรองแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆตามมาเองนะครับโดยที่ เราสามารถลงทุนในสินทรัพย์ที่เรายอมรับความเสี่ยงได้มากขึ้นเนาะและแน่นอนเมื่อเรายอมรับความเสี่ยงได้มากขึ้น เราเข้าใจในสินทรัพย์นั้นมากขึ้นนะเราก็มีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนจากสินทรัพย์นั้นๆนะแต่ว่าถ้าเราไม่มีเงินสำรองล่ะนะถ้า สินทรัพย์ที่เราลงทุนไปมันเสียหายนะ พอร์ตมันกำลัง ตกนะพอร์ตมันกำลัง แดงเงี้ยไม่มีกำไรนะเราก็จะได้ไม่ต้องรีบ นะหรือว่ามีความจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะเราก็จะได้ไม่ต้องรีบ ขายพอร์ตลงทุนนั้นออกไปนะ เราก็มีเงินสำรองอยู่แล้วเราก็บริหารจัดการจากเงินสำรองของเราได้นะครับ และทุกครั้งที่เราหยิบเงินสำรองออกมานะให้เราระลึกได้เสมอว่า ชีวิตเราไม่ปกติแล้วชีวิตเราอยู่ในภาวะฉุกเฉินแล้ว นะครับ เมื่อเราหยิบเงินสำรองออกมาหน้าที่ของเราก็คือเราต้องรีบหาเงินใหม่ครับไปเติมเงินสำรองของเรา ให้มันเต็มไว้เสมอนะให้มันเป็น กำแพงเป็นเกราะเป็นกันชนให้กับเรา ไม่ให้ชีวิตของเรามันตกระกำลำบาก ไปสู่จุดที่ต่ำกว่านี้ การมีเงินเก็บเงินสำรอง นี่เป็นเรื่องที่ดีจริงๆ ก่อนที่เราจะไปลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงหวือหวาผมมองว่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการที่เราเคย all in พอมันเจ๊งมันเจ็บตัวเราก็ต้องถอยมาดูว่าเฮ้ยเราผิดพลาดตรงไหนโอเคเราผิดพลาดตรงนี้เราไม่มีเงินสำรองเราก็เลยต้องยอม ขาย ที่มันก็กำลัง ติดลบอยู่เพื่อที่จะนำเงินส่วนนั้นเนี่ย มาบริหาร มาจัดการใน ค่าใช้จ่ายที่ตัวคิดว่ามันจำเป็นทั้งที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราควรจะมีตัวนี้ก่อนเพื่อนเลย นะครับก็คือเงินสำรองฉุกเฉินนี่แหละ เพราะฉะนั้น ถ้า เราเก็บออมได้แล้วนะครับผมมองว่าตัวนี้ก็ มันน่าจะดีตัวเรา ไม่ต้องไป พึ่งพาเงินในอนาคตมาก เพราะว่า ต่อให้เราไม่มีรายได้เข้ามาเลยเราก็ยังใช้ชีวิตอยู่ได้3 เดือน 6 เดือนนะ1 ปี สบายๆจากการที่เรามีเงินเก็บเงินสำรองแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้เราเอาเงินส่วนนี้มากินมาใช้นะ แต่ว่า มันเป็นเสมือนกันชน ที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ไม่โดนเรื่องเงินซ้ำเติม เผื่อมันเกิดเหตุขึ้น ก็จะมีการ เป็นแผนที่ วางไว้สักนิดนึง เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะลงทุนอะไรหวือหวาครับก็ โอเคสำหรับวันนี้มีประมาณนี้นะครับ6 เดือนที่ผ่านมา มองว่ามันก็เหนื่อยหนักนะแต่ว่าก็พอสู้ได้นะส่วน6 เดือนหลังจากนี้นะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับว่าการเงินเราเป็นยังไงมันพอที่จะเข้าที่เข้าทางไหมนะครับ ผมมองว่าการที่เราได้ วางแผนได้เห็นล่วงหน้าก่อนว่า รายจ่ายที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตมีอะไรบ้างแล้วเรากลับมาเตรียมปัจจุบัน จัดสรรเงิน ทุกอย่างให้มันพร้อม พอถึงเวลาหน้าที่ของเราก็คือ ทำตามแผนที่เราวางไว้นั่นแหละนะครับด้วยแผนการที่เราวางไว้เนี่ยเราก็ประเมินแล้วว่าโอเคมันน่าจะรอดมันน่าจะไปได้ นะครับ ถ้า เราเห็นแล้วว่ามันมีจำนวนเงินที่มันขาดอยู่เท่าไหร่ มีจำนวนเงินที่มันติดลบอยู่เท่าไหร่เราก็จะได้หาจะได้ ขวนขวายเพิ่มเติมว่าโอเค มันขาดอยู่เท่านี้นะ เราก็จะได้วางแผนว่าจะทำยังไงเพื่อที่จะหารายได้ตรงนี้เนี่ยมาเสริมเพื่อให้มัน cover กับรายจ่าย ที่ เราวางแผนไว้ ที่วิถีชีวิตของเราต้องการที่วิถีชีวิตของเราอยากได้นะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่จำนวนเงินที่เยอะอะไรขนาดนั้น ถ้าเรารู้จักวางแผนทำความเข้าใจตัวเองว่าชีวิตของเราจริงๆมันเป็นแบบนี้นะมันไม่ใช่ที่ อะไรๆก็ต้อง รีบหาเงินมา วิ่งหาแต่เงินแต่ว่าหลังบ้านของเรามันรั่วก็ไม่ดูนะ เพราะฉะนั้น ผมมองว่าการหันกลับมามองหรือว่า บริหารจัดการนะเรื่องเงิน หรือว่า จัดการการเงินส่วนบุคคลเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ เรามีเงิน กันไว้เก็บกันไว้ออมนะครับอาจจะ 3% 5% 7% 10% ของรายได้ หรือถ้าคุณเก่งขึ้นมาหน่อยก็อาจจะ 15-20% นะครับ คนหนุ่มก็บอกว่าถ้า 20% ก็สวยงามแล้ว สำหรับการเก็บออม และก็ลงทุน เพราะฉะนั้น เรามาดูว่าเป้าหมายที่เราอยากได้จริงๆในชีวิตคืออะไรผมมองว่าตัวนี้สำคัญ แล้วเราก็จะได้ไม่ ต้อง มาคิดมากเรื่องที่ว่าเราจะทำงานนี้ไปทำไม นะครับ เพราะเรามีเป้าหมายแล้วว่าโอเค สิ่งที่ฉันอยากได้คืออันนี้ฉันทำเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของตัวฉันเองไม่ได้ทำเพื่อใคร นะเพราะฉะนั้น เมื่อ เราทำแล้วนะแล้วเป้าหมายที่เราอยากได้ เรามองแล้วโอเคมันพอที่จะไปได้หรือ เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากได้เป้าหมายจริงๆเราก็สามารถปรับ เปลี่ยนแผนนั้นได้เสมอตลอดเวลามันคือการที่เรานั้น เดินไปด้วยนะในขณะเดียวกันเราก็ค่อยๆมอนิเตอร์ความรู้สึกการเงินนะ วิถีชีวิตของเราว่า เราอยากได้แบบนั้นจริงหรือเปล่าหรือ แค่มันเป็นความรู้สึกเปรียบประดับ ที่ เราไม่ได้อยากได้จริง เราเพียงแค่ต้องการเอาชนะอะไรบางอย่างหรือเราต้องการเพียงแค่อยากจะเหมือน เพื่อนสักคน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วคนเรามันมีความเป็นปัจเจกสูงมากเพราะฉะนั้น ความชอบแบบของผมกับความชอบของคุณมันก็ไม่เหมือนกันแผนที่ผมทำแล้วผมรู้สึกว่าเนี่ยมันทำได้ดี มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะผิดกับคุณนะมันดีกับผมไม่ได้หมายความว่ามันจะดีกับคุณเพราะฉะนั้นคุณต้องมามองดูวิถีชีวิตของคุณเองว่าคุณอยากได้ชีวิตแบบไหน แล้วมันมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่พร้อมจะตอบสนอง วิถีชีวิตที่คุณต้องการ มันจะเป็นงานประจำหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นงานในลักษณะของงานฟรีแลนซ์หรือว่ามันจะเป็นงานในลักษณะของการเป็นผู้ประกอบการ หรือจะเป็นงานในลักษณะของ งานที่เป็นนักลงทุนนะก็อยู่ที่ วิถีชีวิตและสไตล์ของคุณ ว่าคุณจะออกแบบ คุณจะใช้ชีวิตแบบไหนนะเพื่อที่ว่า เมื่อเวลาผ่านไป แล้วคุณหันมองกลับมาที่วิถีชีวิตของคุณ คุณจะได้รู้สึกไม่เสียดาย ถึงแม้ว่า คุณจะเสียเวลาในการทำสิ่งนั้นไปแล้วคุณรู้สึกว่า แย่จังเลยนะ รู้สึกว่าไม่ได้อะไรจากสิ่งที่ทำไปเลยผมมองว่าอย่างน้อยมันก็เป็นประสบการณ์นะแล้วคุณก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ในทุกวันนะครับว่าโอเคงานที่ฉันอยากทำมันเป็นงานแบบนี้ แล้วฉันจะทำยังไงเนาะให้ งานที่ฉันทำเนี่ยมันมีรายได้ มากเพียงพอที่จะดูแลชีวิตฉันได้ในขณะเดียวกันมันก็สามารถตอบโจทย์ การใช้ชีวิตของฉัน รายได้ที่ได้จากการทำงาน มันก็อาจจะไม่ใช่แค่งานใดงานหนึ่งงานเดียวที่เราทำมันอาจจะมี งานที่2ธุรกิจที่3อาชีพที่4ที่เราต้องทำเพื่อที่จะให้ รายได้นะครับหรือธุรกิจย่อมๆเหล่านี้เนี่ยมันสร้างกระแสเงินสดแล้วก็สามารถมา cover ค่าใช้จ่ายได้ ปีหนึ่งเราลองตั้งเป้าดูว่าเราอยากจะมีรายได้ประมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะ มันจะสามารถ cover ค่าใช้จ่าย ที่เราต้องใช้ในแต่ละปีได้ ผมก็ลองทำตัวเลขออกมาผมก็มองดูแล้วโอเค ศักยภาพเราพอจะไปไหวไปได้นะครับเราก็ค่อยๆเริ่มจากตรงนั้น จากการที่เราเริ่มเก็บเรื่องของ พัฒนาไปสู่ การ ศึกษาความรู้นะครับแล้วก็ นำ ทุนที่เราได้เข้ามานะ จากการที่เรานั้นเอาเวลาในชีวิตเอาความรู้ความสามารถในชีวิตของเราเนี่ยไปแลกนะทุนในที่นี้ก็อาจจะเป็น เงินอาจจะเป็นความรู้ความสามารถที่เราได้มาเราก็ไปแปลงให้มันกลายเป็นทรัพย์สินอีกครั้งหนึ่ง ก็แปลงมันเป็นหุ้น แปลงมันเป็นการลงทุนใน กองทุนรวมในกบข.ในเงินฝากผมก็แปลง ให้มันกลายเป็นทรัพย์สินแปลงมันให้กลายเป็นเงินก้อน ก็ เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกเวลานะทุกเดือนทุกวันที่เดือนที่มันเดินไปเรื่อยๆ ทรัพย์สินผมมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามระยะเวลานะครับผมมองว่า สักอายุประมาณ40ผมยังมีความเบาสบายทางการเงิน เป้าหมายของผมเนี่ย ผมว่าอายุ40ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเดือดร้อนในเรื่อง ผมอยากจะ มีสุขภาพการเงินที่ดี รวยหรือเปล่าไม่รู้ ไม่อยากจะมาบ่น อยากให้ความกังวลทางการเงินผมมันลดน้อย ด้วย การที่เรานั้นอุทิศตน อะไรหลายๆอย่าง ช่วง ก็คิดว่าน่าจะพอเป็นไปได้ ก็ค่อยๆทำค่อยๆสร้าง อาณาจักรของเราไป โอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับตลอด6เดือนที่ผ่านมาผมก็เก็บออม เงินที่ได้ จากการรับจ้างนิดๆหน่อยๆนะเราก็แปลงให้มันกลายเป็นหุ้น กลายเป็นเงินฝาก กลายเป็นบิตคอยน์ผมก็ค่อยๆพยายามไปเรื่อยๆโอเคสำหรับวันนี้ มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวผ่านไปอีก6เดือนข้างหน้านะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าตลอด ปี68นี้เป็นยังไงบ้าง โอเคสำหรับวันนี้ สิ้นเดือนมิถุนายนผ่านมา6เดือนนะ รับเงินเดือน 6เดือนก็สิ้นปีนะเร็วจริงๆนะสำหรับเพื่อนๆที่ กำลังดูแลใส่ใจการเงิน ก็ ใส่ใจต่อไปเพราะว่าไม่มีใครที่จะมาดูแลการเงินให้เราเท่ากับเราจะดูแลการเงินตัวเองได้ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพกาย